อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพะโส
อันพระคุณพระพุทธา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าภาวนา รวมทานศีล และบารมี สมเด็จพระชินสีห์แห่งโพธิญาณ ท่านทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ ให้ได้หลุดพ้น เข้าถึงพระนิพพาน ความทุกข์ความเศร้าวัฏฏะสงสาร พระพุทธพระธรรมท่านสั่งสอนเรา พระสงฆ์นำพาให้เราข้ามพ้น ห่วงน้ำวังวนเวียนว่ายเกือบตายพระธรรมหมื่นแสนอานันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ พระพุทธองค์ ท่านทรง ประกาศท่านยอมเหนื่อยกายหามรรคผลพระนิพพาน จงอย่าลืมคิดสร้างบุญทำความดี ก่อนสิ้นลม
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา วิวัญชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสเนจังวนทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พาลังรัตนันตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสาโทคโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยเสธิทานังลาภังโสเทปกายัง สิริอายุจวันโนจะพอคังวุเทียนจะยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวเศรษฐิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัม ขลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทาน ร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้า ร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไลน์งามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์งามนะครับ กดปุ่มติดต่อเราบนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุ